สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้อง บ้านโนนกอก ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี นอนตื่น เบิ่ม เล่นแล้วมาเลย เวทีทางไหนนี่ อ๋อ นี่บ่
หลังเวทีก็อยู่พุ้นละ
ได้บ่หือ
บ่ได้แล้วเนาะ
ได้อยู่ดอกเนาะ
สาวน้อยก็เคยมาหม่องนั้นแล้ว
ครับ
ระเบียบประถม ใจเกินร้อยลงหมดแล้ว สนามนี่เหลือแต่สาวน้อยมั้ง สาวน้อยมาสนาม
ครับ เอาพี่น้องครับ มาฮอดจอดถึง
รถไถก็อยู่นี่ละ
เวทีอยู่ตรงนี้ครับ
บอกผู้ใหญ่บ้านนะ
เอามุมนี่ มุมนี่
สิปรับเป็นรถไถสิปรับ บ่ มันสิมาเอาหม่องจอดรถข้างหลังนี่ รถลงน่ะบ่ให้อะเนาะ เดี๋ยวผมสิคุยกับ
โอ้ บรรยากาศดี โอ้ ตำหูก นี่ครับพี่น้องครับ โอ้ เฮ็ดดีเด้ บ้านโนนกอกครับ
โล จะยื่นเอาดอกไม้ไปชั้นที่สอง เออ เอาเครื่องเทียนขยับลงมาชั้นที่นั่น โอเค นั่นแหละ นั่นแหละ เดี๋ยวเอาพิธีถึงจุดเทียน ตรงนี้เอาเตรียมเทียน เตรียมสถานที่แล้วก็พอได้พร้อมแล้วเราไปจุดเทียนจุดหยังนะครับ มันพร้อมไปนั่น จะฟ้าวจุด จะฟ้าวจุด
นี่บรรยากาศครับพี่น้อง บ้านโนนกอกครับ
พร้อมแล้วยัง พร้อมแล้วให้ผู้ใดเป็นประธาน
พาพี่น้อง
เอาประธานจุดเทียน
เบิ่งบรรยากาศนะครับผม บ้านโนนกอก นี่คือสถานที่ตั้งเวทีครับ งานกฐินนะครับ
ต่อไปครับ กราบและบูชาพระรัตนตรัย
อิมินา สักกาเรนะ ตัง
พุทธัง
อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆัง อภิปูชยามะ
มาฮอดจอดถึง ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ สาธุ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ทุติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ ปัญจะ สีลานิ ยาจามะ
โอ้ ต้นคูนไหม เบิ่งแหน่พี่น้อง ต้นคูนไหม ตอนนี้มีแต่ต้นคูนหมดเลยนี่ โอ้ เป็นทางเลย แม่น ต้นคูน บัตรจักบาทมื้อแลง
ฟรีบ่ได้ขายบัตรขายหยัง
เอางานฟรีบ่
งานฟรีมันจัดฟรี วันที่ 9 กับปฐมเนี่ย
อ้าว สุดยอดแล้วเนาะ
เอ้า ฟรีทุกปีเลยเหรอ พยาบาลเราบ่เคยเก็บเงินจักเทื่อ
แม่นแม่นแม่น
ฟรีหมดทุกอย่าง
เฮือนลาวไปทางใดคืองง
ฮะ
เฮือนลาวไปทางใดข้อยยังงง
นี่เด้ๆ ทางหน้าเนี่ย มาทำไมไปถ่ายเอา
จักหน่อย
งามคือหยังเนี่ย
จักหน่อยไปกินคาเฟ่อยู่
เออ คาเฟ่เหรอ
สุดยอด พยาบาลแล้ว
วันที่ 9 วันที่ 9 มีนา ปฐมบันเทิงศิลป์ บุญประจำปี
อ๋อ เอา มื้อแลงงานฟรีนะพี่น้อง
ฟรีหมดทุกหม่อง
บ้านโนนกอกครับมื้อแลง คนเป็นตาหลายครับมื้อแลง
บ้านโนนกอก ตำบลหนองนาคำ บ่มี เต็มหมด
ล้นตลอดมาเดือน
แม่นบ่
กายระเบียบเขาว่าตั้งให้ในอยู่นี่ครับ
บ่
มันเต็มหมดเลย
คนล้นหมดแล้วน้ำมันต์
งานที่
บ่ เขาตั้งเลิกๆ เด้อมื้อแลง
แม่น
จักหน่อย
เดี๋ยวรถไถมาดันมา
เขามาสิบอกเขา
ครับ
เขาพูดพอดีมาครับ
แล้วก็ตั้งในๆ โลด
คือว่าคนนี่มื้อแลงนี่ถ่ายรูปงามครับ เต็มหมดแล้ว
แม่น
มีหม่องอยู่หรอก ของพี่
อ่ะ มื้อแลงงานฟรีครับพี่น้องนะ
เออ มื้อคืนคนหลายบ่ มื้อคืน
โอเคอยู่เด้
ได้ฮอด 3,000 เนาะ
สูสี สาม เพราะว่าเราเข้ามาช่วง 4 ทุ่มกว่านี่ ประมาณ 2 กว่าแล้วแล้ววะ
ซ้อเบียร์บ่
แม่นครับ
โทรมาหา
คนหลาย คนหลายอยู่ โอเคอยู่
เขาไลฟ์สดกันหลายอยู่
ครับ หลายหลาย ได้อยู่ดอกสาม เอาพี่น้องครับ มื้อแลงงานฟรีครับพี่น้องนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ พ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผม